วิทยาศาสตร์ห้าทับสองนะคะ วันนี้นะคะเธอจะขึ้นกิจกรรมใหม่ให้ กิจกรรมที่สาม นะคะ เรื่องกิจกรรมเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตเด็กๆรู้แล้วนะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตคือการเอ่อสิ่งมีชีวิตนั้นหายใจไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้ หายใจไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ สืบพันธุ์ไม่ได้นะคะ และไม่สามารถเจริญเติบโตได้ อันนี้คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แล้ว นะคะ แล้วเด็กๆนะคะ รู้จักเช่น บ้าน แสงแดด ดิน น้ำ อากาศ อันนี้คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เด็กๆจะต้องดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เรามาดูว่า เออสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ นะคะ พืชสัตว์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเชิญพาเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอรอเพื่อนก่อนนะ แล้วเราก็จะ มาเข้ากิจกรรม ที่สามนะคะ อ่ะพาไปเที่ยวทริปอีกแล้ววันเนี้ย
หอย ถึงถ้ำหรือยังอะครับ คุณครูจิ๊บ
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะทอด อุ๊ย เดี๋ยวเรามาทักทายนักเรียนกันก่อนนะคะทอด สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูจิ๊บจิรนันท์เพชรแก้วนะคะ วันนี้ครูมากับทอดค่ะ ตอนนี้ค่ะ ครูเนี่ยกำลังจะพาทอดไปสำรวจถ้ำกันค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เฮ้แต่ยังเดินไม่ถึงเลยนะครับ
เอ๊ะ ทอดดูสิคะว่าตรงนั้นเนี่ยมีอะไร
โอ้ ว้าว มีน้ำตกด้วยอ่ะ สวยจังเลยโอ้ แถวนี้มีต้นไม้ขึ้นเต็มเลยนะครับโหนั่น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 มีผีเสื้อบินอยู่หลายตัวเลยครับ อุ๊ย บนต้นไม้นั้นมีนกด้วยอ่ะ ฮะในน้ำตรงนั้นก็มีปลาว่ายอยู่เต็มเลยครับ
อืมตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะทอด งั้นบอกครูหน่อยสิคะว่าสิ่งที่เห็นบริเวณน้ำตกแห่งนี้เนี่ยมีอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตบ้าง นักเรียนก็ลองคิดไปพร้อมๆกับทอดได้นะคะ
เท่าที่ทอดเห็นนะครับ ก็มีต้นไม้ นก ปลา แล้วก็ผีเสื้อครับ
อืมใช่แล้วค่ะ แล้วจากที่ได้เรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตกันไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยนักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมคะว่าบริเวณน้ำตกแห่งนี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง ทอสล่ะคะ ตอบว่ายังไงคะ
ทอดเห็นนกอาศัยอยู่บนต้นไม้ นกมีความสัมพันธ์กับต้นไม้ในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยครับ
อืม ถูกต้องเลยค่ะ นักเรียนก็น่าจะตอบได้เช่นเดียวกับทอสใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วรู้ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยยังมีความสัมพันธ์กับอะไรอีกบ้าง
ทอดก็รู้แล้วนะครับ ว่าสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตด้วยกัน ในด้านต่างๆหลายด้านเลย กินกันเป็นอาหาร การเป็นที่อยู่อาศัย การเป็นที่หลบภัย แล้วก็การเป็นที่วางไข่ แล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนด้วยครับ แต่ว่าทอดก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ครูจิ๊บว่าสิ่งมีชีวิตยังมีความสัมพันธ์กับอะไรอีกบ้างอ่ะ
ถ้าตอนนี้ยังตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะทอสถ้างั้นเดี๋ยวครูจะพาไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากการอ่านเนื้อเรื่องในวันนี้นะคะ เรื่องที่นักเรียนจะได้อ่านในวันนี้นะคะก็คือเรื่องที่สาม ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านเรื่องจบแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยก็จะสามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในถ้ำแห่งหนึ่งได้ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนแล้วก็ทอสมาตอบคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่านกันก่อนค่ะ ซึ่งมีอยู่หนึ่งคำถามนะคะ ถามว่าพืชมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตใดบ้างค่ะ ระหว่างที่ตอบคำถามนะคะ นักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนได้ค่ะ เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็กลับมากดวิดีโอต่อนะคะ
อ่าเด็กๆดูนะคะ อ่าเด็กๆอ่านค่ะ นักเรียนเคยไปเที่ยวถ้ำหรือไม่นะคะ เราสังเกตจะพบว่าถ้ำแต่ละแห่งมีลักษณะแตกต่างกัน หลายถ้ำจะมืดสนิท มีความชื้นสูง มักมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะเช่นค้างคาว อาศัยอยู่ในถ้ำนะคะ ถ้าเราเข้าไปลึกๆจะรู้สึกหายใจไม่สะดวกถ้ำบางแห่ง เช่น ถ้ำพญานครในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นถ้ำขนาดใหญ่ ภายในถ้ำจะมีช่องขนาดใหญ่ ซึ่งมีผนังถ้ำยุบตัวลงมาทำให้มีแสงน้ำอากาศเข้าไปในถ้ำ ภายในถ้ำนะคะ เด็กๆดูนะคะ
ถ้าหนูไม่ได้ยินเสียง
อ่านเนื้อเรื่องแล้วอะ
ไม่ได้ยินเหรอ ของเสื้อ
ได้ยินอยู่เชอร์แต่ว่ามันเบาไปอะ
เหรอ เดี๋ยวช่วยดูก่อนนะ อันนี้เธอเชิดถึงร้อยแล้วนะนะพลอยเชิดสุดแล้ว
สอยากไปสำรวจถ้ำจังเลยล่ะ
ในเออในในเครื่อง
หนูใส่หูฟังก่อน
อ่า
อืม อย่างนั้นเหรอคะทอส แล้วนักเรียนล่ะคะ อยากไปสำรวจถ้ำเช่นเดียวกับทอสไหมคะ เอ๊ะว่าแต่นักเรียนเนี่ยเคยไปเที่ยวถ้ำกันหรือเปล่าคะ ทอสล่ะคะ ก่อนหน้าที่ครูจะพาไปวันนี้เนี่ย ทอสเคยไปเที่ยวถ้ำมาก่อนไหมคะ
จริงๆทอสก็เคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่านานมากแล้วนะครับ วันเนี้ยทอสก็เลยอยากไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้
อ๋อ แล้วถ้ำที่ทอสไปมาเนี่ย มีลักษณะเป็นยังไงคะ
อืม ก็เป็นโพรงแคบๆ มีหินงอกหินย้อยด้วยครับ อากาศภายในถ้ำก็เย็นๆ อ๋อ แล้วก็มืดมากด้วยล่ะครับ แต่ตามทางเดินน่ะ ก็จะมีหลอดไฟติดเอาไว้เป็นระยะๆนะครับ ก็เลยพอจะเดินไปตามทางได้ครับ แล้วก็เห็นหินงอกหินย้อยได้บ้างครับ แต่พอยิ่งเข้าไปลึกๆอ่ะ ก็จะยิ่งรู้สึกอึดอัดเหมือนหายใจไม่สะดวกเลยนะครับ
อืม ถ้ำที่ทอสเคยไปเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกับถ้ำโดยทั่วๆไปเลยค่ะ แต่จากเรื่องที่เราอ่านนะคะ ยังมีถ้ำอีกหนึ่งแห่งค่ะ นั่นก็คือถ้ำพระยานครที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ นักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยสามารถบอกครูได้ไหมคะว่าถ้ำพระยานครเนี่ยมีลักษณะแตกต่างจากถ้ำที่ทอสเคยไปอย่างไรคะ ทอสตอบว่าอะไรคะ
อ๋อ ถ้ำพระยานคร ผนังถ้ำด้านบนน่ะยุบตัวลงมาเป็นช่อง ทำให้มีแสงจากดวงอาทิตย์ส่องเข้ามาในถ้ำครับ แล้วก็มีอากาศถ่ายเท ทอดคิดว่าถ้าเข้าไปจะรู้สึกไม่อึดอัดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้ามีฝนตกลงมานะคะ ทำให้น้ำสามารถเข้ามาภายในถ้ำได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตามพื้นถ้ำหรือผนังถ้ำเนี่ยก็ยังพบธาตุอาหารของพืชด้วยค่ะ เอ แล้วจากรูปเนี่ยนักเรียนและทอสสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคะ
ทอดเห็นต้นไม้เยอะแยะเลยครับ ซึ่งถ้ำที่ทอดเคยไปไม่มีแบบนี้เลยครับ
อืม แล้วนักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดต้นไม้ถึงเจริญเติบโตอยู่ภายในถ้ำนี้ได้คะ ทอสล่ะคะ ตอบว่าอะไรคะ
ก็เพราะว่าในถ้ำเนี่ยมีแสง น้ำ อากาศ แล้วก็ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชครับ
ใช่แล้วค่ะ แสง น้ำ อากาศ แล้วก็ธาตุอาหารเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ซึ่งก็มีความสัมพันธ์กับต้นไม้หรือพืชที่เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งจากในเนื้อเรื่องนักเรียนก็จะเห็นว่าพืชเจริญเติบโตอยู่ภายในถ้ำ พืชจึงมีความสัมพันธ์กับถ้ำด้วยค่ะ ในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ
อ๋อ ทอดเข้าใจแล้วครับ
นอกจากนี้นะคะ ในถ้ำพระยานครเนี่ยก็ยังพบสัตว์หลายชนิดด้วยค่ะ เอ แล้วในถ้ำโดยทั่วๆไปเนี่ยพบสัตว์บ้างไหมคะ
พบครับทอดเคยเห็นค้างคาวในถ้ำที่ทอดเคยไป ซึ่งเหมือนกับในเนื้อเรื่องเลยครับ
แล้วนักเรียนคิดว่าที่ถ้ำค้างคาวมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไรคะ
ทอดคิดว่าค้างคาวเนี่ยมีความสัมพันธ์กับถ้ำที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะค้างคาวเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์กับอากาศด้วยค่ะ โดยใช้อากาศในการหายใจนั่นเองค่ะ ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว นักเรียนและทอสน่าจะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมในวันนี้กันได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมๆกันนะคะ จากกิจกรรมนี้ก็สามารถสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิต เช่น พืชมีความสัมพันธ์กับแสง น้ำ อากาศ ธาตุอาหาร แล้วก็ถ้ำค่ะ โดยพืชใช้แสง น้ำ อากาศ แล้วก็ธาตุอาหารในการเจริญเติบโต แล้วก็ใช้ถ้ำเป็นที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามในหัวข้อรู้หรือยังกันต่อนะคะ ซึ่ง
อ่าโอเคเราจะไปตอบคำถามของเราเนาะ อ่าโอเคโอเคนะคะ รู้หรือยังนะคะ สิ่งใดบ้างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะของพืชและการเจริญเติบโต อ่าเด็กๆตอบว่า มีแสง แสงก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นะคะพืชใช้แสงจากดวงอาทิตย์ในการสังเคราะห์แสงการสร้างอาหาร นะคะน้ำ นะคะอากาศ ดิน และธาตุอาหาร นะคะถ้าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปแล้วพืชก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกิจกรรมที่สามนะคะสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์ กับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่อย่างไรนะคะ สิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิต ในแหล่งที่อยู่อย่างไรนะคะ เป็นยังคะ อ่าเด็กๆก็คือ เขียนจุดประสงค์รอชื่อนะคะขึ้นจุดประสงค์รอชื่อนะ อ่าเด็กๆเขียนจุดประสงค์แล้วเชื่อค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมนี้เพื่อ อภิปรายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต กับสิ่งไม่มีชีวิต ในแหล่งที่อยู่ นะคะ กิจกรรมที่สามนะคะ สิ่งมีชีวิต มีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิต ในแหล่งที่อยู่อย่างไรนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมนี้เพื่ออภิปรายความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่ นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูมาหนูไปตามน้องมาเรียนก่อน
ค่ะ อ่ะเด็กเขียนจุดประสงค์เสร็จยังคะ อ่ะเขียนจุดประสงค์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอกันอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็จะมาทำ กิจกรรมโดยการทำอ่า mind mapping นะคะ
ซึ่งเป็นคำถามเดียวกับในหัวข้อคิดก่อนอ่าน ที่นัก
แป๊บหนึ่งนะคะ
บอกว่ามีอะไรจะมาให้ดูด้วยล่ะค่ะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงเคาะประตูค่ะ สงสัยทอดกำลังมาแล้วค่ะ
ทอดมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณครูจิ๊บ สวัสดีครับเพื่อนๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะทอด เอ๊ะ วันนี้เนี่ยทอดบอกว่ามีอะไรจะมาให้ครูกับเพื่อนๆได้ดูคะ มันคืออะไรเหรอคะทอด
อ๋อ นี่เลยครับ ตอนทอดว่ายน้ำนะครับ ทอดเห็นกบกระโดดไปมาหลายตัว ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้นะครับ
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะทอด จากในวิดีโอนี้เนี่ยที่ทอดถ่ายมา นักเรียนคิดว่ากบอยู่ในแหล่งที่อยู่ใดคะ ทอดบอกเพื่อนๆหน่อยสิคะ
บึ้งครับ ที่อยู่เดียวกับทอดเลยครับ
อืม นักเรียนล่ะคะ ได้สังเกตไหมคะว่านอกจากกบแล้วเนี่ยในแหล่งที่อยู่นี้ยังมีอะไรอีกบ้างคะ ทอดว่ายังไงคะ
ก็มีหญ้า น้ำ แล้วก็มีเม็ดวุ้นกลมๆ ข้างในสีดำๆ ลอยเป็นแพอยู่บนผิวน้ำ ทอดว่า น่าจะเป็นไข่กบครับ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ นักเรียนก็เห็นเช่นเดียวกับทอสใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วจากสิ่งที่ทอสตอบมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มีอะไรเป็นสิ่งมีชีวิต และมีอะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิตบ้างคะ ทอสช่วยตอบหน่อยสิคะ
สิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตก็มี กบ ไข่กบ หญ้า และสิ่งไม่มีชีวิตก็มี น้ำครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วนักเรียนสังเกตพบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่นี้บ้างไหมคะ ทอสล่ะคะว่ายังไงคะ
ทอดเห็นกบและหญ้าอาศัยอยู่ในน้ำ ก็เลยคิดว่ากบและหญ้ามีความสัมพันธ์กับน้ำ โดยสัมพันธ์กันในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ
อืม เก่งมากค่ะทอส นอกจากนี้นะคะ กบก็ยังมีความสัมพันธ์กับน้ำ โดยใช้น้ำเป็นที่วางไข่ด้วยนะคะ
อ๋อ จริงด้วยครับ คุณครูจิ๊บครับ ทอดอยากไปเรียนรู้ว่าในแหล่งที่อยู่อื่นๆ จะพบสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตอะไรบ้าง แล้วสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นน่ะจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตยังไงบ้างนะครับ จะเหมือนกับแหล่งที่อยู่ในวิดีโอนี้หรือเปล่าอะครับ
โอ้โห ทอสเนี่ยเป็นเด็กใฝ่รู้ใฝ่เรียนดีจังเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเพื่อหาคำตอบนี้กันนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คือกิจกรรมที่สาม สิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่อย่างไร ตอนที่หนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปอ่านจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้กันก่อนนะคะ ครูจะให้เวลานักเรียนอ่านสักครู่ค่ะ กิจกรรมที่เราจะเรียนในวันนี้มีจุดประสงค์เพื่ออะไรคะ ทอช่วยตอบหน่อยนะคะ
เพื่อสังเกตและอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่ครับ
ใช่ค่ะ โดยเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็จะสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่ได้ค่ะ เอ๊ะ แล้วกิจกรรมนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ อ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไรกันค่ะ โดยระหว่างที่นักเรียนอ่านนะคะ ก็สามารถกดพักวิดีโอเอาไว้ก่อนได้ค่ะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอต่อนะคะ นักเรียนอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนักเรียนจะต้องทำอะไรคะ ทอช่วยตอบหน่อยนะคะ
เราต้องสังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆจากวีดิทัศน์ แล้วก็ระบุความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่พบในวีดิทัศน์ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครูก็มีวิดีทัศน์แหล่งที่อยู่ที่ทะเล แล้วก็บริเวณใต้ต้นไม้ มาให้นักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยได้สังเกตกันด้วยนะ
อ่ะโอเค เราไปสังเกตเลยเนาะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ จากการดูวิดีทัศน์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่ทะเลและบริเวณใต้ต้นไม้ที่ครูนำมาให้ดูกัน นักเรียนคงจะบันทึกผลกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ทอดบันทึกผลไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ดีมากเลยค่ะทอส ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครูขอดูผลการบันทึกของทอสหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยนี่ครับ
ค่ะ ที่ทะเลมีสิ่งใดบ้างเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งใดบ้างเป็นสิ่งไม่มีชีวิตคะ ทอสช่วยตอบหน่อยนะคะ
สิ่งมีชีวิตที่ทะเล ทอดเห็นต้นมะพร้าว มนุษย์ ปู นก ปลา เต่า อืมอ๋อ แล้วก็ยังมีดอกไม้ทะเลกับปะการังด้วยครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เคยเรียนมาแล้วทอดจำได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตอะทอดเห็นน้ำทะเล ทราย เปลือกหอย แล้วก็ยังมีหินที่ใต้ทะเลครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แล้วที่ทะเลเนี่ยนักเรียนและทอสสังเกตพบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไรบ้างคะ
ทอดพบว่ามนุษย์มีความสัมพันธ์กับน้ำในด้านการเป็นที่หาอาหาร ปูมีความสัมพันธ์กับเปลือกหอยในด้านการเป็นที่อยู่อาศัย นกมีความสัมพันธ์กับน้ำในด้านการเป็นที่หาอาหารครับ ส่วนที่ใต้ทะเลจะมีปลา เต่า ดอกไม้ทะเล และปะการังที่มีความสัมพันธ์กับน้ำในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยอ๋อดอกไม้ทะเลและก็ปะการังอ่ะก็ยังมีความสัมพันธ์กับหินที่อยู่ใต้ทะเลในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยด้วยครับ
โอ้โห สังเกตได้ละเอียดเลยนะคะทอสเก่งมากเลยค่ะ ที่ทอสตอบมานะคะก็ถูกต้องเลยนะคะ แต่ครูขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะว่าในแหล่งที่อยู่นี้นอกจากจะพบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในด้านการเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็ที่หาอาหารแล้วนะคะ ก็ยังพบความสัมพันธ์ในด้านการเป็นที่หลบภัยด้วยค่ะ อย่างเช่นปูที่อยู่ในเปลือกหอยนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าปูเสฉวนปูเสฉวนเนี่ยก็จะใช้เปลือกหอยเป็นที่หลบภัยนั่นเองค่ะ
ว้าว สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอะมีความสัมพันธ์กันหลายอย่างเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ แล้วบริเวณใต้ต้นไม้ล่ะคะ นักเรียนสังเกตเห็นสิ่งใดบ้างเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งใดบ้างเป็นสิ่งไม่มีชีวิตคะ ทอสล่ะคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ
ที่ใต้ต้นไม้ทอสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตก็คือหญ้า ไก่ มดครับ แล้วที่ใต้ดินก็ยังมีไส้เดือนดินด้วยล่ะครับ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตทอดก็เห็นดินครับ
อืมใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วนักเรียนเนี่ยสังเกตพบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไรบ้างคะ
ทอดพบว่าหญ้า มด ไส้เดือนดินมีความสัมพันธ์กับดินในด้านเป็นที่อยู่อาศัยครับ แล้วทอดเลยคิดว่า มดมีความสัมพันธ์กับดินในด้านเป็นที่วางไข่ด้วย อ๋อ แล้วก็ไก่ ไก่ก็ยังมีความสัมพันธ์กับดินในด้านเป็นที่หาอาหารด้วยครับ
เก่งมากค่ะทอสนอกจากหญ้าจะมีความสัมพันธ์กับดินในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยแล้วหญ้าก็ยังใช้น้ำแล้วก็ธาตุอาหารจากดินเพื่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตด้วยนะคะ นอกจากนี้มดมีความสัมพันธ์กับดินในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่วางไข่แล้ว เมื่อตัวอ่อนฟักออกมาจากไข่ มดก็จะใช้ดินเป็นที่เลี้ยงดูลูกอ่อนที่หลบภัยด้วยนะคะ สำหรับไส้เดือนดิน นอกจากจะมีความสัมพันธ์กับดินในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ไส้เดือนดินก็ยังใช้ดินเป็นที่หลบภัยที่วางไข่แล้วก็ที่เลี้ยงดูลูกอ่อนด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะในแหล่งที่อยู่ทั้งสองแหล่งเนี่ยก็ยังพบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับอากาศ และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับแสงด้วยนะคะ แต่เราอาจจะสังเกตได้ไม่ชัดเจนจากในวิดีทัศน์นะคะ เอว่าแต่นักเรียนเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตใดมีความสัมพันธ์กับอากาศ และมีความสัมพันธ์อย่างไรค่ะ ทอสคิดว่ายังไงคะ
ทอดคิดว่าทั้งมนุษย์ พืช แล้วก็สัตว์เลยครับ ที่มีความสัมพันธ์กับอากาศ โดยจะใช้อากาศในการหายใจครับ
อืมใช่แล้วค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณทะเลและบริเวณใต้ต้นไม้นะคะ ก็จะใช้แก๊สออกซิเจนในอากาศสำหรับการหายใจค่ะ นอกจากนี้พืชก็ยังใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศสำหรับสร้างอาหารด้วยนะคะ เอ แล้วสิ่งมีชีวิตใดมีความสัมพันธ์กับแสงบ้างคะ และมีความสัมพันธ์อย่างไรคะ ทอช่วยตอบหน่อยนะคะ
พืชมีความสัมพันธ์กับแสงครับ โดยพืชใช้แสงในการสร้างอาหารครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ มนุษย์เองก็ยังมีความสัมพันธ์กับแสงด้วยนะคะ โดยมนุษย์เนี่ยจะใช้แสงในการมองเห็นสิ่งต่างๆ นั่นเองค่ะ
โหย ไม่ว่าจะแหล่งที่อยู่ไหนอะก็พบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
อืมใช่แล้วค่ะทอส เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยนักเรียนน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆ กันพอสมควร
พร้อมแล้วครับ
อ่าโอเคเราจะไปทำกิจกรรมของเรานะคะ อ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาต่อกิจกรรมนะคะ กิจกรรมหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ เราจะมาทำ mind mapping กันเด็กๆชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้เชื่อมาต่อ mind mapping ให้นะคะเอาเด็กๆเปิดเด็กๆเปิดกล้องค่ะเชื่อเชื่อจะเช็คเวลาให้วันศุกร์ที่ วันศุกร์ที่เท่าไหร่นะที่เชื่อลาตอนที่เชื่อมาสิบนาทีหลังอะนะคะเชื่อจะเช็คเวลาเรียนให้นะ โอเคอ่ะเปิดกล้องค่ะเดี๋ยวเชื่อเช็คเวลาเรียนให้นะคะ เปิดกล้องก็มีเท่านี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า สิบคนนะคะ โอเค อ่ะโอเคนะคะคาบนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ที่เหลือเด็กๆพักผ่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะ